สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ดึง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  ดึงดึงดึง ก่อน ก่อนเล่น ปล่อยกับตบมือ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ก่อน ปล่อยกับตบมือเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นั่นแหละ กินกับตบมือตัวมีความสุขสนุกสนานตัว มีความสุขดี แซ่นมไปแล้วบ่นม มึงเอาไม้เนาะบาทเนาะ ไม่แล้วบาทมึงนะ หมดแล้ว เอาอันใหม่เอาอันใหม่มา นี่ น้ำแดงกินน้ำแดงไว้ กินน้ำแดงไว้ เบิ่งเอาวางนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> กินนมเลยเว้ยบาน กินนมแล้วกินนมแล้วนอนตรงนี้กินนมนอนตรงนี้ นอนอึบลงไหม FC ถามมาแซ่บบ่โตเจียว กินขนมแซ่บบ่ อร่อยไหมครับเสี่ยเจียว กินขนมหรือกินนมพี่น้องตอนนี้ มึงยังไงบ้างมึงยังไง เด้อ ได้ละ ฮะ นั่งดีนั่งดี เด็กน้อยมักขนม ซุ่มผู้ใหญ่ก็มักปล่อยเด็กน้อยมักขนม ผู้ใหญ่รับโทรศัพท์กันนะบัดนาริตะอยู่กับแม่ปี แม่ปีเป็นแม่เจียววนผ้าเพื่อนนะครับมาเห็นงานบ้านซอยป้าเจ๋ว สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ว้าวตามนวิ่งกิ้งเหมือนเดิม โอ้ย มาขอเนี่ยมาเอามา สวัสดีครับชนะ เล่นกับเด็กๆจะได้เหมือนเด็กๆสิ ฟาริดาฟ้างามน้องนาริตะ แอดมินค่ะน้องเป็นไข้หวัดใหญ่อ๋อนะครับ นาริตะเป็นไข้หวัดใหญ่เอาแต่ บ่เป็นอย่างนั้นนะครับไปหอดหมอแล้วนะครับ คงจะหายเร็ว นะครับนาริตะหายไวๆนะคะขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจนะอวยพรให้หายเร็วๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับตาก้านและโตเกียว เอาตีนผมไปเหยียบเลยเนี่ย โอ้ย
ดื้อเอา
คือสิบังอาจแต่ว่า
ดื้อเอา
คือบังอาจแต่ว่านี่ ขวดนมเนี่ยเหรอ ขวดนมนอนละงานกันขวดนม กินหน่อยๆก็เศร้า หยองหยอง นั่นละ มันสินอนย่ำใดหรอบัด
จักแล้ว
คือแต่เด็กมันนอนง่ายบ่โอ้ยก็งอน งอนคือห้อยกออยู่บ่เยอะนอน คืออยู่บ่เฮ้ยคือกันอยู่บ่เฮา คือกันอยู่บ่เฮาไหมมึงลูบหัวมึงกันน่ะเอ้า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  ลูบหัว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  เฮ้ย จะเฮ็ดหยังแหน่จะสิกวาดจังสิตกมือ หัวมึงไว้ เฮ้ยมึงขักบานเนี่ย
ก็ลงมาเบิดแล้ว
มานะเอาไงกันเนี่ย หัว ว้าว สวัสดีครับออฤทัยนะสวัสดีครับตาก้านและน้องโตเกียวคนหล่อๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ กินข้าวเช้ากินข้าวกับอย่างน้อ FC ทุกคน เวลาก็3 โมงอ่ะวันนี้โอ้ยใกล้สิ3 โมงแล้ว หิวข้าวแล้ว โตเกียวได้กินข้าวก้อนหมูเนี่ย โตเกียวกินข้าวเช้าก้อนหมู มา มามามา เฮ็ดบ่เปลี่ยนเว้ยเฮ็ดเรียนอะไรบ่เฮ้ยปีเฮ็ดให้ไหม ปีเฮ็ดให้มันเรียนไหม
นะยายหมุนให้ อ่ะเร็วว่าผีมาผียายหมุนให้ นี่หมุนนี่หมุนนี่
อรไทย
หมุนนี่หมุนนี่ยังสิเรียน
อานิตาหายไวๆด้วยจ้านะครับขอบคุณนะครับ ขอให้นาริตาหายเร็วๆ ไปหาหมอแล้วก็คงจะหายไวๆนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่ เอาเพิ่นไปหาหมอนะฮะมันเป็นยังของเราหรอบหัน รอบก่อนนะ
จ้ะ
ก่อนมา เฮ้ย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  ว่าหลายมือไปอีกแล้วสิ
ไปโรงเรียนมันก็ได้สองมื้อ สองมื้อคือสามมื้อนี่แหละ
ไปตะวันจันทร์มากตัว มันเบิดอาทิตย์อยู่บ่อยู่อาทิตย์นี้ วันจันทร์ได้ไปโรงเรียน มื้อแรก
เดี๋ยวยายไปเบิ่งของเขากัน ยายเบิ่งของเขาอยู่เรียน
ได้ปีก็หนึ่งเขา
เออเรียนอยู่ห่างลายยายเบิ่งของเขา
สวย หนึ่งวันแล้วก็บ่ความมีผู้กินก็วุ่นเอาเขาเย็นล่ะมาดูหลายกับเพียงเขาซื่อๆเสียดายเขา FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะครับมา อยากให้ตาเปิดให้ตามันสิเปิดเป็น แน่นอนนี่น้องเด้อ สวัสดีครับจุ๋มจริงใจขอให้น้องนาริตาหายไวๆนะคะขอบคุณนะครับ ขอให้หลาน สาวจงหายเร็วๆนะครับ มาขึ้นมาขึ้นมานั่งตักกันเข้ามาเข้าขึ้นมาเข้ามาขึ้นมานั่งตักแล้วเร็วๆขึ้นมา โอ้ ไปไหน โอ้มันตักโอ้มันตักหักฮะ ว้ายคือหัวดีแล้วมันขึ้นมาเป็นสารพ่อใหญ่เว้ย มันจะหักมันจะหักมันจะหักมันจะโอ้มันจะหัก มันจะหักมันจะหักมันจะหัก มันจะหักครับเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันหัก มันเท่ เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหักใช้ของตัวเขียวใช้ของตัวเขียว ไม่ลองตัวเขียวใช้นอนเป็นตาเรา หอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อย นายตาหอมหน่อย ใส่ มันไม่มี ไม่เห็น โอ้เยอะเลยเยอะเลยเยอะเอ้ย นาริตานาริตา นาริตานาริตาก็เห็นหักแล้วสองอันแล้วขาขี้ก็หนึ่ง บานตัวเขียวสิมาเศร้าอีกเดี๋ยวมันก็หักอีก เดี๋ยวมันก็หักอีก มิฉะนั้นไม่ให้เล่นเลย คนดื้อไม่ให้เล่นเลย ไป ข้ามไปเด้อหวานเด้อ ตอดไปเด้อหวานเด้อตอดไป ไปขึ้นรถบ่บานเฮ้ย ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว <laughs> เล่นรอรถแล้ว เอ๊ะ ขี่รถบ่ ขี่รถบ่ขี่รถบ่ เป็นขี่รถไว้ เล่นยังเล่นยังล่ะ เล่นยังครับ เล่นอะไรครับ โอ้ยบ่ได้ โอ้ยบ่ได้ มันสิหัก บ่ได้มันสิหัก มันสิหักบ่ได้ บ่ได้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  บ่ได้ บ่ได้มันสิหักบ่ได้ บ่ได้ มายืนบานยืนขึ้นบานยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนหันยางบานไว้ หันยางแล้วบานเด้อ ยืนขึ้นยืนขึ้นยืน ยืนตรง ยืนขึ้น ยืนขึ้นเร็วๆยืนขึ้นเร็วๆโอ้โตเกียวขนตางอนดีเว้ยโตเกียว นั่นแล้วยืนขึ้นย่างมาเนี่ย หันย่างแล้วบ้านเด้อ เนี่ยนั่งอีกล่ะ <laughs> เฮ้ย กินนมรุดมือเอา นมรุดมือคนหนึ่งหันเอา
ฟังหวยตุ่มมึงเด้อ หวยตุ่มมึงเด้อเด้เออ
ยัง เหรอ
ฟังแม่กินยา
อะไร จะดูอะไร ไม่รู้ซื้อน้าตัวเขียวน้าตัวเขียวเนาะ ขันย่างเป็นแห้งจะคาดเลย อะไรคุบแลนน้ำหมดเลยเอาบาดลองเบิ้ง ลองเบิ้งบาด เนาะ
ไปไม่แต่อยากไป
ดึงลงขาส่งดึงลง เห็นสั้นละ คือของเหรียญเพื่อนเห็นสั้นละน่ะ ทำอย่างนั้นแหละ ว่ามันเป็นขันเหลี่ยงไว้ขันเหลี่ยงบึ้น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 ขันเหลี่ยงเนี่ยบึ้น บึ้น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 
นี่บีบนี่
นี่นะของเหรียญในจานแห้งแพงนี่มั้ง
แข็งค่ะแข็ง
นี่บีบเดียว นี่ บีบเลยนี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สีชมพู สีเขียวแน่ ไม่ได้ เล่นไม่ได้ เอาลงนี่เล่นกันเอาลงนี่เล่นกันห้องนี่นี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ห่วย10 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ห่วย เอา10 10 10ก่อน นับที่หนึ่งสองสามไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe นะคะ